สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันพระก็เลยไปวัดจ้าเห็นไหมคะ ไปสนับสนุนกล้วยที่วัดมาค่ะนี่ค่ะ กล้วยหอมเนี่ยก็20ค่ะ ส่วนกล้วยไข่นี้นะคะ หวีละ15 2หวี25ดูสิคะ เห็นไหมคะเขาตัดใหม่ๆจ้าเพื่อนๆจ๋า2หวี25บาทจ้าเห็นไหมคะ อุปกรณ์ส่วนโน้ตบุ๊กไปเข้าคลินิกอยู่ค่ะ เข้าไปเสริมความงามอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูมะละกอลูกละ5 บาทนะคะเพื่อนๆ อยู่แถวอ้าวเจ๊กิน 28 ชั่วโมงค่ะ สนับสนุนจากแม่แจ้วดอกบานไม่รู้โรยจ้า นี่หมดก็ซื้อมาจากเพื่อนๆ นี่ไง แม่แก้วเขาสนับสนุนมา ยังไม่หมดหรอกจ้า กินได้นานจ้าเพื่อนๆนาเดชน์ครับผม ปิงจ๋าอยู่ไหนเนาะ <laughs> ปิงตกใจเพื่อนๆจ๋าเห็นลูกแม่หวานไหมจ๊ะ โอ้ยแดดส่องเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าเอลูกจ๋าลูก โอ้ยยิง น้องยาย่าจ๋า <laughs> น่าสงสารเนาะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยจ้าเห็นไหมคะเนี่ยค่ะวันพระซื้อดอกไม้จ้าจะไปขึ้นศาลพระภูมิ ขึ้นหิ้งพระจ้าเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้5 บาทเต็มจานเลยค่ะปอกไปลูกหนึ่งแล้วชิมไปชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะ ลูกละ5 บาทจ้ะเพื่อนๆ ยังไม่ออกจากถุงเลย กล้วยนะหวานมด เอ้ยนกจะจิกค่ะหวานเลยเอาขึ้นไปเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เจ้าเดียวกันกับกล้วยจ้ะลูกละ5 บาทจ้ะยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ลูกเบลเลอร์เบลล่าเขาบอกเออมันไม่สวยยายเลยขายลูกละ5 บาท ลูกมันสวยนะคะ เพื่อนๆดูสิยายเขาโอ้สงสัยตรงนี้เนาะเขาคิดว่ามันไม่สวยเนาะเอาดูทางนี้สวยจ้ะโอ้โหช้ำละเนาะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆมันลูกมันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยไปวัดก็ซื้อดอกไม้มาค่ะเพื่อนๆนี่6 กำจ้ะกำละ15 บาทจ้ะแล้วก็นี่ไงมะเขือก็10 บาทจ้ะที่นี่น่ะ แต่ว่าเนี่ยถั่วมันถูกจ้ะเพื่อนๆยังไม่ได้ออกจากถุงเลยค่ะเพื่อนๆทุกอย่าง10 บาทจ้ะเห็นไหมคะ ทุกอย่างยังไม่ได้ออกจากถุง ไปลากผักบุ้งมาก็รีบมานะจ้ะเพื่อนๆเห็นไหมเด็ดมาใหม่ๆจ้ะแล้วก็เอากล้วยขึ้นไปรีบไปขึ้นไว้ข้างบนบ้านจ้ะไม่งั้นนกจิกจ้ะเพื่อนๆนกเยอะจ้ะเพื่อนๆจ้าคิดถึงเพื่อนๆจ้ะอาจจะร้องทำไมจ้า วุ่นวาย คิดถึงเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมรอยแม่หวานปอกเห็นไหมคะ ยังไม่เก็บจ้ะเพื่อนๆ ต้องเก็บเองค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้พ่อลุงเดี๋ยวเขาเก็บให้แต่เขาบ่นให้ด้วยค่ะ จ้าเอลูกสาวแม่ โอ้ย ลูกสาวแม่จ้า ง่วงเลยลูก ไปทำอะไรมาเนาะ โอ้ยเจ๊พิง <laughs> เอาแต่ใจใช้แอบแต่อารมณ์จ้ะเขาก็มีหัวใจเนาะเพื่อนๆเนาะบางทีเราก็ต้องยอมเขาจ้ะ อ้าวเธอ โอ้ยิงจ้ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ลูกแม่หวานยิง ช่างเขาเถอะค่ะเพื่อนๆเราไม่ต้องไปใส่ใจเขาหรอก เขาเป็นหมาเนาะ ตัวเราเองยังทำไม่ได้ใจตัวเราเองเลยเนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะ พอลุงเพิ่นปลูกข่าตะไคร้พูนอยู่ท้ายสวนพูนก็มีชายน้ำก็มีจ้ะ นี่ไง นี่ <laughs> บางคนบอกว่าพ่อลุงน่ะเป็นพี่ชายหวานนะไม่ใช่นะคะ พ่อลุงไม่ใช่พี่ชายนะพ่อลุงไม่ใช่พี่ชายนะคะโอ้ยเอาไว้ปลูกกินเล่นจ้ะเมื่อวานนี้ป่นปลานิล <laughs> พ่อลุงมาเจ็บ ไปกินกับป่นจ้ะเพื่อนๆไม่รู้เขาปลูกอะไรเนาะนี่เนาะสวนผักเขานั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่เขานั่นแหละ ไม่รู้ปลูกอะไรขี้เกียจถามเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วแต่ <laughs> นะเอ้ยตามหาแม่ อันนี้ของลูกสาวจ้ะดูใส่ใจมากจนตายใกล้จะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะซื้อมาทำไมซื้อมาไม่ใส่ใจ โอ้ยขอระบายกับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเอาที่สบายจ้ะโอ้ย ไม่จะหอมทำไมล่ะลูกเขาตามหอมจ้ะไอ้หอม จะหอมเพื่อนๆแม่เหรอ เช้าก็ไปขายถ่านจ้ะวันนี้ไม่หาปลาจ้ะวันพระเนี่ยถุง15 บาทจ้ะเพื่อนๆนางรับทุกอย่างจ้ะรับงานทุกอย่างจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เล็กน้อยก็ช่างมันเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็จะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่มีอะไรจ้ะเอาเห็นมะละกอมันถูกเนาะกับกล้วยน่ะฝันก็เลยเอามาอ้างจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เอามาอ้างเพื่อนๆจ้ะโอ้นี่ลืมโฆษณากาแฟน้องสุรีนะคะนี่เห็นไหม น้องเขาส่งมาให้กินค่ะเพื่อนๆจ๋าชงไว้เนี่ยอร่อยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยน้องสุรีเขาส่งมาให้หวานนะคะหวาน ไม่ได้ซื้อนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายจ้า ไปไหนมาไหนให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกายสุขใจตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า